วันนี้จะพามาปักเมล็ดอีกแล้วนะคะ นี่ก็คือเมล็ดที่เราบ่มในตู้เย็น2คืนและวางข้างนอกอีก1คืนแบบแนวตั้ง เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะว่าเมล็ดของเราจะงอกไหมมาลุ้นไปพร้อมๆกันจ้า
ทุกคนให้กี่คะแนนดีคะสำหรับอัตราในการงอกของเมล็ดพันธุ์
ในการปักนะคะ เราก็จะมีถาดนะคะ แล้วก็จะมีฟองน้ำนวดมาเรียบร้อยแล้วชุ่มดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญต้องมีที่คีบนะคะ เป็นที่คีบแบบปากงอแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีฟอกกี้ตัวนี้จะเป็นน้ำเปล่าน้ำธรรมดาบ้านเราเลยค่ะ เอาไว้ฉีดพรมน้ำเวลาที่เราปักเมล็ดลงไป แล้วก็ทิชชู่ที่ติดเมล็ดตรงนี้ค่ะ เราสามารถฉีดน้ำแบบนี้ ไม่ให้ทิชชู่ติดกับเมล็ดจนเกินไปแล้วทำให้รากของน้องขาด เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนของการปักว่าปักยังไง เอาลงลึกแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยจ้า
นี่ก็คือเมล็ดพันธุ์กรีนคอสที่แม่นุ้ยบ่มในตู้เย็น2คืนและวางข้างนอกอีก1คืนแบบแนวตั้งนะคะของน้องก็จะหั่นลงอย่างสวยงามเลยค่ะ
ราก ช่วยให้การปักเมล็ดลงฟองน้ำเป็นเรื่องง่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ1ถาด
ง่าย
แต่ว่างานเรายังไม่เสร็จนะยังมีอีกหลายถาดเลยค่ะ เราปักเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำเข้าไปไว้ในสวนได้เลยนะคะ พรางแสงด้วยสแลน 50% นะคะ อย่าเอาไว้ในที่ร่มนะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะ ต้นกล้าของเราจะยืดแล้วก็โยไปหาแสงด้วยนะคะ ใครทดลองปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบแม่นุ้ยแล้ว แต่ยังติดปัญหาตรงไหน หรือมีข้อคำถามไหนพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่นุ้ยจะมาตอบคำถามทุกข้อสงสัยเลยค่ะ และแม่นุ้ยนะคะ ยังมีกลุ่มสอนปลูกผักสร้างรายได้ให้ด้วย ใครอยากเข้ามาเรียนรู้นะคะ สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้เลยจ้า